เอามาต่อ จากคลิปที่แล้วเรื่อง ปอบผีฟ้า <laughs> พูดใส่รอเรือไปได้ปอบผีฟ้าอ่าเห็นแชร์มาเยอะแยะ ช่วงนี้ ที่ว่าอ่ามี เขาแชร์รูปของสาวประเภทสองนะคะที่ ไปขอ ของกินหรือขออะไรไม่รู้ไม่ได้เปิดเสียงฟัง แต่ว่าเห็นเขาพูดบอกว่า มีเป็ดมีเป็ดสดอยู่ในกระเป๋า ว่างงๆอ่ะแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้คนถ่ายมันก็ <laughs> ไอ้คนถ่ายมันก็นะมันก็กล้ายืนถ่ายแล้วมันบอกว่ามันเป็นปอบทำไมไม่กลัว <laughs> ไปยืนถ่ายยิบเขาเห็นเห็น อ่าเขาเป็นสาวประเภทสองนะครับ พายพายเป้สีดำกระเป๋าสะพายข้างอ่ะสีดำ แล้วบอก เหมือนมาขออะไรไม่รู้ ว่าอยู่ในกระเป๋าอ่ะมีมีเป็ดสดมีก็ไปว่าเขาเป็นปอบเป็นอะไรอย่างเงี้ยอุ้ย อย่าเพิ่งไปว่าเขาเลยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรนะคะใช้วิจารณญาณนิดนึงถ้ามันเป็นปอบนะมันวิ่งไล่จกตับคุณกินแล้วมันไม่ ไม่มายืน ยื่นมือทำท่าทีน่ากลัวให้คุณเห็นนะมันวิ่งเหมือนไหมเห็นไหมอีปอบหยิบอะเห็นไหมมันทำอย่างนั้นแล้วถ้ามันเป็นปอบจริงๆน่ะ นะคะโลกนี้มันยุคถึงไหนถึงไหนแล้ว อ่าหนึ่งคนอาจจะคิดว่า อ่า ก็เป็นไปได้แต่ว่า ให้นึกถึงนิดนึงอาจจะคิดว่า อ่าเขาเล่นของแล้วถือของไม่ไหวแล้วของเข้าตัวไหมนะคะ เอ่อแต่มันมันก็เป็นกรณีที่พิสูจน์ไม่ได้เนาะแล้วก็อีกอย่างก็คือว่า เขาป่วยหรือเปล่าเขาอาจจะเป็นคนป่วยจิตเภทหรือคนป่วยจิตเวชก็ได้ที่ ที่ที่คือครอบครัวเขาเขาไม่ใส่ใจดูแลเขาก็ปล่อยให้ลูกหลานเขา เดินเพ่นพ่านยาไม่ได้กินก็จะเป็นอาการอย่างนั้นนะคะมัน คิดตรงนี้ด้วยนะคะไม่ใช่แบบเห็น เห็นเขาลือเขาแชร์กันแบบตั้งแต่ยุคนู้นแล้ว ไอ้ อะไรนะพระอุ้มแมว ชีอุ้มไก่นะตั้งแต่ยุคนู้นแล้ว จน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 พี่แก่แล้วพูดง่ายๆพี่ก็ยังไม่เคยเจอนะคะ นะถ้าปอบมันเข้าคนจริงๆนะ อันนี้นะจากที่ประสบการณ์ที่ที่พ่อพี่เป็นคนไปไล่ปอบนะ อันนี้พ่อกับแม่เล่าให้ฟังทั้งเราทั้งหัวเราะ พ่อก็ไม่เชื่อหรอกแต่แกก็ไปเพราะว่าเขาไม่รู้จะไปเรียกใครเขาก็เลยมาเรียกพ่อ พ่อก็ไม่ได้แบบไปร่ำเรียนวิชาครับไล่ผีอะไรมาหรอกแกก็ แค่รู้มาว่าว่านไฟมันช่วยขับปอบได้แก แกก็ต้องทำนั่งหัวเราะ ก็ไปขุดหัวว่านไฟไปยัดรักแร้ ของไอ้คนที่บอกว่าปอบเข้าอ่ะ แต่พ่อบอกว่ามันไม่ใช่ปอบเข้าหรอกมันน่าจะเป็น เหมือนประมาณว่า ไปทำอะไรผิดมาหรือหรือประมาณว่าเล่นไพ่เสียมาหรืออะไรสักอย่างแล้วมันแบบ อารมณ์เสียก็เลยแกล้งอาการเหมือนคนปอบเข้าอ่ะที่พ่อแกไม่เชื่อไงว่าปอบเข้าแต่ทีเนี้ย อ่าสิ่งที่สิ่งที่ คนที่ถูกปอบเข้าพูดออกมาเขาเขาเขาพูดว่าอย่างนี้ เขาบอกว่า พวกมึงก็อย่าเกินไปหลาย เอาพูดภาษาอีสานเนาะมึงมึงสู้ก็อย่าเกินไปหลายกูเขากูเห็นว่ากูเป็นปอบเป็นผีกูก็เลือกคนกินอยู่เด้อ ฟังรู้เรื่องไหม เขาบอกว่าเขาบอกว่าถึงเขาจะเป็นปอบเขาก็เลือก เขาจะกินเฉพาะคนป่วยที่ใกล้ตายกับวัววัวควายที่ป่วยใกล้ตายเนี่ย คือคือยังไงมันตายแน่ๆน่ะเขาเขาจะกินเขาบอกว่า เขากินแค่คนแก่ใกล้ตายเขาบอกอย่างนี้แต่อันนี้กินจริงไม่จริงไม่รู้หรอกเพราะว่ามีคนไป ไปผ่าไส้พุงอะไรดู ก็บอกว่าเขากินที่หมู่บ้านที่เขาอาศัยอยู่อ่ะ อ่าสามสี่คนแต่ว่าเขาไม่เคยไปกินคนที่แข็งแรงเลยเขาจะกินแต่คนที่ใกล้ตายเขาบอกอย่างนี้ นะคะ แล้วก็ ก็กินแค่วัวควายที่มันใกล้ตายกับพวกสัตว์น้อยใหญ่ที่มันใกล้ตายเท่านั้นเขาไม่เคยไปกินแบบพวกแข็งแรงอะไรเลยเขาว่าอย่างนี้นะ เราก็ กูขับรถผ่านหมู่บ้านนั้นทุกวัน <laughs> แล้วกูก็ป่วยด้วย อันนี้มันก็มีข้อ ขัดแย้งกันนะคะอันนี้เล่าให้ฟังเพื่อเพื่อให้หาเหตุและผลมาขัดแย้งกันนะเดี๋ยวแม่งเล่าเรื่องผีแล้วไฟดับอีกเมื่อกี้เมื่อกี้เล่าเรื่องหลอนๆขึ้น เฟซบุ๊ก แล้วไฟสึกดับหัวใจแทบวาย ดับแล้วดับเลยอ่ะเพราะว่าพิมพ์เอาไม่ได้มานั่งอัดคลิปอย่างนี้โอ้โหแบบ ขวัญเสียขวัญผวาก็เลยว่าจะเดี๋ยวจะอัดคลิปขึ้น เฟซบุ๊ก หลายคนจะคงจะงงว่าอีพี่หยกมึง มึงทำเรื่อง เผือกอยู่ดีๆแล้วมึงมา เล่าเรื่องสยองขวัญได้ไง <laughs> ก็พูดง่ายๆกูเผือกหมดละขอให้มีให้เผือกเอาทุกเรื่อง อ่าอันนี้วันนี้ก็เดี๋ยวเรื่องนี้ก็มาเผือก ก็คงจะ ประมาณว่า ยุงแม่งเยอะเฮ้ย คงจะประมาณว่าเผือก เผือกเรื่องนี้แหละเรื่องที่ เข้าใจผิดกันว่าเขาเป็นปอบนี่แหละ ให้คิดหน่อยว่าเขาเป็น เป็นคนป่วยจิตเภทไหม เขาอาจจะขาดยาก็ได้ นะ แล้ววันนี้ก็เลยเจอคลิป เอ้ยไม่ใช่เจอเขาแชร์มาเพื่อนๆในเฟซพี่แชร์มาพี่ก็เลยเห็นหน้า อีกคนนึง ที่ไม่เหมือนคนที่พูดไปเมื่อกี้นะที่ว่า สะพายเป้ดำแล้วเอาแป้งโพกหน้าขาวๆอ่ะพี่ก็เลยเห็นหน้าอีกคนนึงที่เขาแชร์มาพี่ก็เลยจำได้พี่ก็เลยไปถามพี่สาวเขาว่าพี่สาวพี่ว่าใช่คนที่มาขอภูเราเมื่อขอซื้อภูเราเมื่อปีที่แล้วไหมพี่สาวว่าน่าจะใช่ ทางร้านเขาบอกว่าน่าจะใช่เพราะว่าวันนั้นอยู่กันสี่คนมีมีพี่มีแม่พี่พี่สาวพี่แล้วก็หลานสาวเนาะนั่งอยู่หน้าบ้านกันสี่คนแล้วก็มีอยู่ดีๆก็มีคนแต่งชุดขาวอ่ะมัดจุกแล้วเอามันดอกไม้ครอบผมไว้เป็นเป็นเกล้าผมไว้อ่ะ มาขอซื้อพลูบอกว่าจะไปถวายปู่ แต่ทีเนี้ย เหมือนมันลุกลี้ลุกลนลุกลี้ลุกลนไม่กล้ามองหน้าพี่มันมันกลัวพี่หรือเปล่าก็ไม่รู้พี่ก็เลยแซวเล่นว่าสงสัยปอบที่กูจะแรงกว่ามัน <laughs> ก็เลยแซวแซวไปว่า เอ้ยแซวเล่นกับพี่สาวพี่ว่าสงสัยปอบที่ ที่ตัวพี่อ่ะจะแรงกว่าปอบมัน ว่าเขามีอาการลุกลี้ลุกลนเหมือนเขาไม่กล้าเหมือนเขากลัวกลัวเราเหมือนเขากลัวเราเขาไม่กล้ามองหน้าไม่กล้าสบตาแล้วเขาก็แบบ แม่เป็นคนไปเก็บภูให้ไงเขาก็เลยแบบ โวยวายว่าเฮ้ย ช้าจังชักช้าไม่ได้สักที กูไปก็ได้กูไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่หน้าบ้านก็งงๆกัน กับพี่สาวกับ หลานสาวก็มองหน้ากันอะไรวะเราก็เลยเออช่างเขาเถอะ ทีนี้พอเขาไปปุ๊บพี่สาวเลยถามว่ามันเป็นไรเฮ้ยก็เลยบอกสงสัยมันคนมันน่าจะป่วย หรือมันเป็นร่างทรงมันจะไปไหว้ครูที่ไหนไม่รู้อันนี้นะก็เลย แบบวันนี้ก็เลยเจอเขาแชร์มาว่า มาถึงหน้า มาถึงหน้าศาลขอนแก่นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนะเอ้ยไม่ใช่มาถึงหน้าเรือนจำขอนแก่นแล้วว่างั้นอ้าว หน้าเรือนจำขอนแก่นก็เลยเปิดเปิดเข้าไปดูรูป ก็เลยโอ้ยคนนี้นี่หว่าเราก็เลยจำได้ว่ามันน่าจะใช่คนเดียวกันเราก็เลยไปถามพี่กับหลานสาวเขาก็ยืนยันว่าใช่คนเดียวกัน เนี่ยแต่งชุดขาวสะพายเป้แล้วบอกว่าไอ ไอ แล้วบอกแล้วแล้วตอนเดินไปไปแล้วเดินไปทางบ้านหนองใหญ่แล้วก็ ประมาณว่าถามว่า มีเป็ดบอมีเป็ดไหมนั่นแหละมีเป็ดไหมจะดูดวงหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ก็ถามคนนั้นน่ะ ก็ เนี่ย มาถึงหน้าเรือนจำขอนแก่นแล้วตอนนี้กำลังเดินไปทางบ้านหนองใหญ่มีเป็ดไหมดูดวงหรือเปล่า พี่ก็เลยว่ามองว่า เขาน่าจะป่วยนะคะ เขาน่าจะเป็นคนป่วยจิตเวชนะเป็นคนป่วยจิตเภทนั่นแหละที่ขาดยา ที่ขาดยาเอามองอีกแง่นึงเขาอาจจะ เล่นของมากเกินไปแล้วก็เลยเป็นบ้าก็มีนะแต่ว่าถ้าเป็นอาการทางจิตก็น่าจะขาดยานะคะจากที่ดู ให้มองตรงนี้ไว้ก่อนนะโลกนี้มันถึงสมัยนี้แล้วมันถ้ามันเป็นปอบจริงๆมันวิ่งชนมึงแล้วล่ะมันไม่ <laughs> มันไม่ยืนให้มึงถ่ายรูป เดินมองหน้ามาทางกล้องมึงถ่ายรูป ถ้ามันเป็นปอบจริงนะอันนี้เล่าให้ฟังนะว่า เอ่อ เคยไปเก็บเห็ดกับแม่แล้วช่วงนั้นไม่รู้เจออะไรอ่ะเราก็ ไปเก็บเห็ดแล้วทีนี้ มันก็ประมาณสี่โมงสี่โมงกว่าๆสี่โมงเย็นนะไม่ใช่สี่โมงเช้า สี่โมงกว่าๆมันก็ฝนตกด้วยมันก็เริ่มจะมืด เราก็ได้เห็ดยังไม่เยอะไงเราก็เลยยังไม่กลับเราก็เลยหาเห็ดต่อแล้วทีนี้แม่ก็แยกไปอีกทางหนึ่งก็ถือไกลกันประมาณห้าสิบเมตร นี่แหละแม่ชอบเดินแยกหนีจากพี่นี่ก็ไปอีกทางหนึ่งแล้วพี่ก็หาเห็ดตรงนี้พอที่ตรงนั้นมันโดนฝนเห็ดมันขึ้นใหม่เราก็ไปเก็บเห็ดเห็ดยูคามันเป็นป่ายูคาอยู่สวนป่า แล้วทีนี้ ไอ้เราก็ ไม่รู้เราเจออะไรอ่ะจะว่าเสียงนกก็ไม่ใช่นะ มันเป็นเสียงแหลมๆกรีดร้องขึ้นอ่ะอยู่บนยอดไม้ เรามองหาตัวตนก็ไม่มี มันเหมือนเสียงหัวเราะเหมือนเหมือนเสียงหัวเราะก็ไม่ใช่เหมือนเสียงนกร้องก็ไม่ใช่ เรามองหาก็ไม่เห็นตัวนกแล้วไม่เคยได้ยินนกอะไรร้องร้องร้องเสียงแหลมปี๊ดขนาดนั้นแบบเหมือนเสียงคนหัวเราะ แบบเหมือนปีศาจหัวเราะพูดง่ายๆเราอยู่บนยอดไม้ แล้วยอดไม้มันก็เหมือนเอ็นเอ็นนิดนึงเหมือนมันก็ไม่ได้มีลมแต่มันเหมือนไหวๆอยู่นิดนึงอยู่ข้างบนอ่ะ แล้วเราก็เลยมองหาพอเรามองหามันก็เงียบ พอเราหันหน้าหนีมันก็หัวเราะอีกมันก็ออกส่งเสียงอีกเราก็เลยแบบ เดินไปหาเห็ดทำแกล้งเป็นไม่สนใจแต่ตัวนี่ขนลุกละ แกล้งเป็นไม่สนใจแล้วสักพักได้ยินเสียงเสียงหล่นอะเสียงเสียงหล่นแหวกแหวกไอใบใบต้นยูคาลิปตัสอะมันก็ไม่ได้ใบใบมันไม่ได้ถี่เนาะใบมันห่างๆเสียงแหวกลงมา แบบ เราก็หล่นตุ๊บลงพื้นเสียงเสียงหล่นกระทบพื้นอะเสียงดังเหมือนของหนักๆหล่นพื้นอะ เราก็เลยเดินเราก็เลยแบบขนลุกสู้แล้วมองหาแม่ แม่ก็ไม่มาสักทีเราก็เลยเรียกเรียกแม่แม่ก็เลยเดี๋ยวไปแม่ว่างี้มาพอแม่ตอบมาปุ๊บเราก็เลยเดินไปดูตรง เดินไปดูตรงที่ที่มันเกิดเสียงหล่น ก็เดินไปดูคือต้นไม้ต้นนั้นน่ะก่อนที่พี่จะเดินจากมันไปแล้วมีเสียงหล่นลงมาพี่อยู่มองแล้วว่าอะไรอยู่บริเวณนั้น มันเป็นพื้นที่ที่ มีต้นไม้เอ้ยไม่ใช่มีใบไม้แล้วก็กิ่งไม้เล็กๆคือ มันเป็นป่ายูคาที่โดนไฟเผาใบไม้มันไม่เยอะ ไฟมันเข้าบ่อย ไฟไฟที่มันคนจุดหญ้าจุดอะไรแล้วมันลามเข้าไปบ่อย ใบไม้มันไม่เยอะแล้วก็มีกิ่งไม้ประมาณเท่าแขนนี่ท่อนหนึ่ง วางอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว ท่อนนั้นแหละก็วางอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วก่อนที่จะมีเสียงอะไรหล่นลงมาน่ะ พี่ก็เดินไปดูก็ไม่เห็นมีอะไรก็เลยแบบ เออ ช่างมึงมึงอยากหัวเราะก็ช่างมึงเรื่องของมึงอะไรเงี้ยแล้วแล้วพอพี่หันหลังให้ก็ได้ยินเสียงหัวเราะอีก แล้วทีนี้พอดีมันก็มีรถรถรถไอ รถไถพวกรถไถรถแมคโครรถพวกรถไถอะรถไถคันใหญ่ๆอะวิ่งผ่านมาสองคัน ก็เลยเราก็เลยรู้สึกว่า เหมือนกับ เหมือนกับมันเอากันมันมันไปกับรถคันนั้นแล้วมันก็มันก็หายไปตั้งแต่รถรถมาเนี่ย แล้วมันก็หายไปก็เลย พอเราก็เลยเรียกแม่มาพอแม่มาถึงก็เลยชวนแม่กลับบ้านมาถึงบ้านก็เลยเล่าให้แม่ฟังโอ้โหขนลุกซู่เลยแม่ก็แบบ ทำไมไม่เรียกก็เรียกแล้วไม่เห็นขึ้นมาสักทีอะไรเงี้ยนี่แหละที่เล่าให้ฟังนะถ้าคน ถ้า สิ่งที่เห็น เดินตามถนนแล้วบอกว่าเป็นปอบนะคงไม่น่าจะใช่เขาน่าจะป่วยป่วยป่วยอาการทางจิตนะคะ เขาน่าจะป่วยเนาะอันนี้ให้ให้ใช้วิจารณญาณในการฟังถ้าเห็นอย่างนั้นก็ ก็ให้คิดซะว่าถ้าถ้ามันเป็นปอบมันคงวิ่งจกกินตับกินไส้กินพุงมึงตอน <laughs> โอเคนะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ